ตั้งว่าจะเอ็ดโคปลาไหลไว้ครับพ่อใหญ่สมจิตเพิ่นได้มาเฮ้อโอ้ปลาเอ็นเพิ่นยังยาววัดกระโดด นี่ อ้อมแบบเข้มข้นกันนะ เพื่อให้มันแซ่บกว่าเก่าครับพี่น้องให้มันได้ความเนื้อเหนียวความข้น ใส่ผักอีเลือผักอีซี่ผักหอม ปลาเอ็นอ้อมปลาไหลพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ
อ่อมปลาไหลไซส์หกขีดครับ
สวัสดีครับพี่น้อง กำลังว่าจะเอ็ดโคปลาไหลไว้ครับปลาไหลปลาเอ็นล่ะครับ พ่อใหญ่สมจิต เพิ่นได้มาเฮอ ขังไว้มันตายครับพี่น้องโอ้ปลาเอ็นเพิ่นยังยาววัดกระโดด กายเขียงขลาดอยู่ครับพี่น้องเพิ่น เจ็ดสิบกว่าเซนน่าจะได้เนาะ พี่น้อง
ป๊าดโถ
ดึงเบ็ดออกบางยาแล้วครับ ยาวขลาดอยู่ เอ็ดโคไว้ทางออมกันนะสนอ ตัวปักงามเลยเด้ครับพี่น้องเดี๋ยวเอ็ดโคไว้กันเด้อบ้านนี้
สิเฮ็ดเมนูอ่อมบ่ติครับ
แม่นลูก
พ่อครับ
พอดีอันเห็นผักอีเลิศมันกำลังงามๆเลย <laughs> กำลังฟงใหม่ ออมแซ่บๆกับยอดผักใส่เนี่ยทางนั้นล่ะ ขอบยาวของมันเนาะน้ำละฟง คลีนน้ำมาจากไหนกัน โอ้ยหาดจำ เราไว้ออมครับพี่น้องออมเสิร์ฟผักอีเลิศอ่อนปรุงใหม่ๆงามๆนะเอา แนวเฮอพอเสิร์ฟนี่ ปลาไหล
นี่ครับพี่น้องครับผม
ปลาเอ็นเอ็ดโคไว้มีท่านในออมอยู่ครับพี่น้องนี่กำลังจะได้มาออมนี่ละมาทางพี่เลย เสิร์ฟหม้อไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ย
ปลาเอ็นตัวนั้นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวตำแจ่วเสิร์ฟก่อนบัด
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอ่อมบ่ครับพ่อครับ
แม่นมาออมเผ็ดๆแซ่บๆเหมือนกันนะ มันจะเผ็ดโพดเสียละ สายพันธุ์เผ็ดอยู่เด่น
อืม
เวลาพอไปตำพริกหน้าพริกหลังบอกแบบนี้ นี่
นี่ครับเฮ็ดเมนูของป่านี่ต้องรสชาติต้องถึงครับผม
อันดับแรกก็ละโคจะก่อนได้ครับพี่น้องอย่างละออม อันนี้ก็ หักลงไปเลยแล้วนี่ หน่อขาอ่อนครับพี่น้อง ว่าเราไปตัดเอาเงาเดียวมีดลุยถือเบิดเอาเบิดนี้ละ ถังมาหาซื้อไม่อยู่ค่ะก็เลยว่าละเฮอเอามอเตอร์ไซค์คันนั้นไปเอ็ดคือเอามาเบิ่งแล้วไม่ได้เวลา เสือเบิ่มนำหอมดี ปลาแดกก็ ปลาแดกปลากระเดิดคือเก่าละครับพี่น้อง จะนอนกลนขลนให้มันเห็นซะก่อน ขลนขึ้นมาแล้วก็อวดตัวแบบนี้แหละพี่น้อง
ปลาแดกจักสอง ทัพพีกว่าๆบ่ครับพ่อครับ
ประมาณนี้แหละลูก จากสองเครื่องนี่แหละ
อืม
มันจึงโนเข้มข้น เอาไปื
อ ม
ส่วนหนึ่งพี่น้อง เกิดจากหยุมนึงนี่แหละครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไปคั่วครับผม คั่วหอมๆก่อนครับ นี่
เพิ่มกูดไปโคใส่ก้อนให้มันหอม
ใส่หมดนี่บ่ข้าวเบียร์น่ะ
เอามาทันเลย แต่ต้องโคซะก่อนได้พี่น้องเลย จะทาครับ นี่จังไรก่อน ฝดจอดเจียดจังไรก่อนยังละขลุ่นครับพี่น้องคือเครื่องปรุงมันเข้าไปผสมอยู่น้ำเนื้อน้ำหนัง
นี่ครับ ออมใส่ผักไส้ครับพี่น้องครับผม
เสิร์ฟผักใส่ครับพี่น้องแต่ก็หูดเอาตะเบือกับยอดอ่อนๆมันครับพี่น้องมันแก่กินยากซะละ
อันนี้เป็นการคือเอาออกครับ
เออเวลาไปม้วนกินยาก แข็งครับหน้าแรงนี่มันมีค่อยสมบูรณ์ก็ได้เด้ มันมี ก็จะถือ ฝนแล้วก็ไม่ได้หดน้ำหดใน สอบฝนเรามาทำอีกพี่น้องเลยมันก็เลยเป็นยอดขิงๆเนี่ย ผักธรรมชาติ
ผักไส้
สำนี้ก็พอแล้วก็ผักอีเลือดผักหอมเนี่ยครับผักสีหอม
ใส่น้ำแล้ว
นี่
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ข้าวเบื่อครับผม อืม
เดี๋ยวมันกระหาดนอกจะเดียวพี่น้องจังไรนี่แหละ นี่ อ้อมแบบ เข้มข้นกันนะ แต่กระโคให้มันสุกให้มันแห้งก่อนนะครับพี่น้อง แล้วยังค่อยออม เริ่มแห้งแล้วเด้อพี่น้องวันนี้เริ่มจะเปื่อยแล้วครับ เป็นตอนเป็นตอนเริ่มแห้งไปเดียวแล้วครับเริ่มเริ่มเปื่อยแล้วบาด สุกไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง เจียวมันหอมๆอย่างเสิร์ฟน้ำลงไปครับ แล้วเราก็เตรียมขวดน้ำดีครับ มันละห้อยคนมอเลยกำลังสดๆ อ่ะได้การแล้วล่ะพี่น้องบัดเป็นคนมอดังสดๆแล้ว
นี่
เติมน้ำกันเด้อบัด
คนครับ อืม
เติมน้ำแล้วก็ปล่อยไว้สักพักนึงครับเพิ่มเนื้อมันเปื่อยๆก่อนครับพี่น้อง อ่ะประมาณนี้ละ
ปกติเราสิเท ข้าวเบื่อเนาะครับเนาะเทน้ำเทข้าวข้าวเบื่อเนาะครับเนาะ
แมนเพราะว่า ปลาตัวนี้รู้สึกว่ามันจะแก่จังเลยพี่น้อง เนื้อมันจะเหนียวก็เลย ต้องต้มไว้ให้มันเปื่อยซะก่อนครับบัดนี้แล้วยังเอาน้ำข้าวเบือมาลง แล้วก็จังละซื้อผักครับพี่น้อง อ่ะใจเย็นๆ โอ้น้ำเกือบแห้งพี่น้องได้การแล้วบัดนี้เดี๋ยวเอาน้ำข้าวเบือมาลงก่อนบัด
นี่ต้อง ต้องต้มตรงนั้นไว้จักหน่อยครับผมต้องคั่วไว้โดนจักหน่อยครับ เพราะปลาไหลมันมีความนั่นครับ
เอาปลานี้แล้วมันมีเปื่อย สั้นก็มีเปื่อยพี่น้องปลามันจะเท่าหน่อยจังน้อย ต้องเหาะแดงจึงจึงปลาแก่ได้นี่สนุก อันนี้น้ำเข้าเบือเข้ามาเฮาละครับพี่น้องเสิร์ฟเพิ่มไปเลยที่เสิร์ฟเพิ่มให้มันแซ่บกว่าเก่าครับพี่น้อง
ให้มัน
ให้มันได้ความ
เหนียวตุ้ย
เหนียวความข้น พ่อแม่พาเอ็ดกินมาเพราะเออคือส่งแซ่บก็เลยเอ็ดมาในนี้แหละครับ แต่ก็แซ่บดีได้เอ็ดแล้ว ปิดมีทันใดลูกต้องเขาต้องขล่นจังหน่อยแม่น
อ๋อต้องต้องคะลนเรื่อยๆเนาะครับเนาะเพราะว่าข้าวเบื่อมันสิติดก้นหม้อครับ
แม่นกระสันโอ้ยโหกลมอใหม่พร้อมเด้เพราะว่าเขาไปติดอยู่ก้นหม้อแล้วมัน
ต้องให้เขามันสุกก่อนเนาะครับ
เออความความร้อนมันดันขึ้นมาถึงได้ไม่ระบาดื
อ ม
ไม่เขาไม่ก้นหม้อ หน่อยก่อนเด้อพี่น้องเสื้อเข้าเบือลงไปแล้วก็คือเคียนส่งเงา ประมาณนี้ ของเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นมาห่วยมีท่านเดียวพระอีตูตัวนี่ ขาดไม่ได้ละครับพี่น้อง สมุนไพรทุกอย่างนี่ต้องให้มันได้เวลาออมนั่นแกงนี้ เสิร์ชผักสีผักหอมนั่นยังมีแล้วต้องมีผักอีตูนำเนาะหลายดอกพี่น้องมันปรุงขึ้นมาเรื่อยๆกินมีทันดอกบัน
โอ้ย ตอนเที่ยงนี่แดดร้อนคักเด้อพี่น้องครับ เบิ่งครับผมอุณหภูมิบ่แม่นสิสี่สิบองศาบุครับนี่
เฮ็ดน้อมเฮ็ดเด้อ
คุณครับอื้อ แดดเปรี้ยงๆเลยครับ
โอ้ได้ขลุ่นประจำพี่น้อง ไปเก็บไปอีตูกลับมาติดก้นหม้อบางอย่าง ตอนป่าไม่คิดของผม ใส่มันไม่ได้ออทิมนี่ครับของแสบ ตัวมีมักขอโทษเด้อ
<laughs>
<laughs> ใส่ไปเอ็น ใส่ผักอีเลิศผักสี่ผักหอมครับพี่น้อง เดี๋ยวละใบมะกรูดน้ำครับ อ่อมปลาเอ็นอ่อมปลาไหลพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
<coughs> ใส่ละโปงเลยบ่นี่ครับพ่อครับ
จักหน่อยผักสุกประมาณสองนาทีลืมดูโดดพี่น้องเลย บ่ายมดหยอดนี่นะคือโพดคือลืมดีนี่เอามดนี่เลยพี่น้อง พริกหลายต้นอยู่พี่น้องปลูกไปกิน เสยยอดมาคิดนำแห้งแซ่บเด้อพี่น้องเลย โอ้ เด้อพี่น้องเอ้ยหอมปลาเอ็นเด้อครับ
อืม
โอ้โหมันเปื่อยดีขนาด
หอมคักขนาดครับผม
มามาพี่น้องบานลงหม้อละ พอดีกับสาม มาเด้อพี่น้องเอ้ยอ้อมปลาเอ็นในบาดนี่ ก็ได้ เสือผักคำพูผัก ใส่
โอ้ย
สุดยอดเลยแล้ว
หัวตกลงมาครับผม ครับน่ากินวะครับผม อ่อมปลาไหลไซส์หกขีดครับ
มาแล้วครับพี่น้องบาดนี้แล้วแล้วเด้ อ้อมปลาเอ็น
อืม
ใส่มันมีทันได้หานออกจะเดียวตัวนี้พี่น้อง มันยังฮ้อนพี่น้องเลย ก่อนคุยพักจำน้ำก่อนเถอะ
เอาพักก่อน <laughs> นี่ครับยอดดอกพริกเลยครับนี่
มีแม่นได้ลูกอันพักอีเลือด
ผักอีเลือดบ่ครับ
แม่น
อืมชิมรสชาติก่อนครับ
อืม
พอหน่อยบ่นี่ชิมได้ได้นี่ครับ
จางจังหน่อยอยู่นี่
หนังท้องมันครับนี่ครับ อืมเบิ่งหนวดครับน้ำ
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อ
<laughs> โอ้ย
สุดยอดพี่น้องไอ้แซ่บมาเด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม พอซื้อน้ำใยสมจิตจากบาทนี่ครับ
เฮ้ยเพิ่นร้อยหนึ่งบ่
เพราะว่ามันต้องขีดละสามสิบบาทนี่เนาะครับเนาะ
ขีดละสาวว่าเพิ่นขาย
อ๋อ
คันเราซื้ออยู่ตลาดนัด ยังขีดละสามสิบ
อ๋อ
นี่ซื้อซื้อเดี๋ยวแบบบ้านๆพี่น้อง คันเรา หามาขายแต่ละครั้งเราก็ขายโลละสองร้อยคันเฮาตลาดก็สามร้อย
อืม
คันแม่ค้ารับต่อไป กำไรเป็นทอดๆไป การค้าการขายไม่ว่าเดียว ฮะ โอ้เราเรื่องขายปลาเอ็นวะคันซื้อน้ำบ้านเฮากิโลละสองร้อยซั่น คันเฮาตลาดก็สามร้อย
เขาบอกแม่แล้ว
<coughs> บ่
บอกนะแม่บอกหมู
ห้องเอา ว่าว่ามันเว้านำ
แล้วเอิญให้เจ้าน้ำแข็งละมาเอง
กำลัง กำลังคุยเดียวเรื่องปลาเอ็น
เอา เอากับบังละมะ แต่คนลืมอีหยัง เออลืมน้ำแข็งแล้วละมะลืมน้ำกิน
อืมจำเจียว
โอ้เหี้ยแตก
เสียพลังเต็ม
อืมเข้ากับติดมือพี่น้องเลย ข้าวเหนียวอุ่นดุ
เอาเดี๋ยวอุ่น
ลืมเพื่อพ่อว่ากินอันนั้นเมื่อเช้านี่คันมานั่นเกิดห่วยว่าเรามีมาพอละ กินอันลาดหน้า หนึ่งเขาไว้บักไหลมากินลาดหน้าหรอกเนี่ยเราเย็นค้างสต็อกอีกแล้ว โอ้ใช้เวลาอ้อมเกือบชั่วโมงเขาละเปย
อะไรถัง
หมายเลิงจนจะอ้อแดงเนาะ <coughs> อืมเอาท้าอยู่ครับพี่น้องออมปลาเอ็นออมปลาไหลครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ วันนี้กินออมปลาไหลเสื้อปักใส่เสื้อปักอีเลิศครับ โอ้ได้การอยู่เฮาท้าครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
มาเด้อครับมา
ับ
ะ
แซ่บๆนำกันเด้อครับ อันนะมั่งโหนเหมือนกันนะ